ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ผม Locket Dream ที วี นะครับ มาสอนวิธีการ ใช้ powerpoint สองพันสาม แบบ basic เลยนะครับ วันนี้ผมมาอยู่กับผมคนเดียวนะครับ ไม่มีคนอื่นนะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยว Facebook มา โทษครับ โอเคครับ นี่คือตัวอย่างนะครับของผมนะครับ เอ่อ เป็นงานของผมที่โรงเรียนนะครับ คือ ทำยังไงนะ ทำเล่นๆนะครับ ทำไปเรื่อยๆ อืม ครอบครัวของผมนะครับ ครอบครัวของกู <laughs> โอ้ย โมย โมย โอ้ เอาโตะ เอาพันรักษา ทุกคนคงไม่ดูตัวหนังสือหรอกนะ ดูการ์ตูนที่ผมใส่ไว้มากกว่า ที่จริงมันจะมี เอ่อ ระดับ advance นะครับ ระดับ advance โอ้โห แบบว่าใส่เสียงเพลงด้วยนะครับ บางคนใส่เสียงพูดของตัวเองแบบนำเสนอตัวเองเลยครับ โอ้โห สุดยอดไปเลยนะครับ ครับ นี่คือของผมแบบระดับกากๆนะครับ basic เลย อืม เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการ ใส่ภาพเคลื่อนไหว หรือว่าทำตัวหนังสือเคลื่อนไหวนะครับ อ่า เสร็จแล้วครับ อ่า ของผมเล่นแค่นี้พอ โอเค เปิด powerpoint ขึ้นมาครับ ขั้นแรก อืม Microsoft Office Microsoft Office Microsoft Office อ๋อ โปรแกรมเยอะเกิน สองพันไหนดี สองพันสาม สองพันเจ็ด โอเค โอเค ขั้นตอนแรกนะครับ ให้พวกเรา เอ่อ กดตรงนี้ครับ กด Ctrl C ครับ แล้วก็ Copy กด กด Ctrl Ctrl V นะครับ ก็แบบแบบแบบลิ้นพันครับ กด Ctrl V นะครับ โอเค สร้างไว้สักกี่เฟรมดี เล่น สร้างไว้นิดเดียวพอนะครับ เอ่อ ผมใช้เวลาไม่มากหรอกครับ ในการทำเฟรม โอเคครับ ต่อไปก็คือกดที่สร้างภาพนิ่งนะครับ เราจะเลือกแบบไหนก็แล้วแต่นะครับ จะเลือกแบบเนื้อแบบนี้แล้วกัน ผมเลือก อ่ะ แล้วตัดอันนี้ออก แล้วก็ใส่นี่แล้วกัน เขียนว่าอะไรวะ วิธีการ สอนใช้ เอ้ย ใช้เขียนผิด ใช้ power P O I N T powerpoint นะครับ อ่ะครับ อ่ะ นี่แหละครับ เริ่ม เราจะมาเริ่มกันจุดนี้เลยครับ วิธีการทำให้ไอ้ อ่า ไอ้ตัวหนังสือเนี่ยเคลื่อนไหวนะครับ ขั้นแรกครับ กดที่ขวาครับ การเคลื่อนไหวแบบกำหนดเองนะครับ กดเพิ่มลักษณะ กดเข้านะครับ เติมลักษณะพิเศษก็ได้ครับ แล้วตัว เอ่อ ดู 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 อ่า นี่ครับ ฟึบ อ่า แบบนี้นี่ครับ ถ้าเกิดกดตกลงปุ๊บ มันก็จะเป็นแบบนี้เลย กด เอฟ ห้า ครับ ฟึบ กดเลื่อนขวา นั่นไงครับ โผล่แล้ว อ่า เป็นแบบนี้ครับ กด เอ้า ข้ามเฟรม อ้าว sorry โอ้ โอเค ว่าเลย นี่ครับ เป็นอย่างนี้ครับ อ่า ครับ ต่อต่อไปสมมุติว่าเราพิมพ์ไอ้นี่ไปเรื่อยๆโอเค กด enter enter อ่ะ มันเป็นจุด มีจุดอยู่ด้านหน้านะครับ เราต้องการให้มันสไลด์แบบว่า เอ่อ ทำเคลื่อนไหวแบบว่าไปทีละบรรทัดเลยครับ ให้กดที่ขวาตรงนี้ครับ การเคลื่อนไหว เออ นี่ครับ กด อ่า อย่างนี้เลย อ่า เลื่อนเข้าปุ๊บ เลยดูครับ มันจะเป็นแบบนี้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาแบบเร็วๆหน่อย อ่าครับ เนี่ย แบบนี้เลยครับ อ่า เป็นไงครับ เยี่ยมไปเลยใช่ไหมครับ ต่อไปก็คือ เอ่อ เราต้องการใส่ภาพเคลื่อนไหว อืม Facebook อ่ะ เขียนนะครับ เขียนว่าภาพเคลื่อนไหวใน Google นะครับ ภาพเคลื่อนไหว โอเค เคลื่อน เคลื่อนไหว เคลื่อนไหว <laughs> โอเคครับ ภาพเคลื่อนไหวนะครับ โอ้ ภาพเคลื่อนไหว รูปภาพเคลื่อนไหว รูปภาพเคลื่อนไหว โอเคครับ เอ่อ เลือกอันไหนดีครับ คุณเลือกมาเลยครับ เลือกมาเลย เลือกมาเลย เลือกเลย เลือกเลย อันไหนก็ได้ อ๋อ จึ๊ก อ๋อ อันนี้ครับ ได้ครับ ได้ครับ <laughs> เลือกเอง โอเคครับ วางไป รอครับ นี่ครับ กด เอฟ ห้า ดูครับ เห็นไหมครับ มันเคลื่อนไหวนะครับ อื้อหือ หื่น <laughs> อ่ะ เห็นมันยังไงครับ <laughs> เล่น <laughs> เล่น กด Ctrl Z นะครับ เพื่อจะให้มันกลับไปที่เดิมนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เนี่ย เป็นไงครับ กด Ctrl Z เขาเรียกว่า undo นะครับ แต่ผมเรียก undo นะครับ โอเคครับ สำหรับใครที่ว่าอยากได้รูปการ์ตูนเหมือนของผมเมื่อกี้นะครับ นา เขียนไปเลยครับ นารูโตะนะครับ เขียนไปเลยภาพแบบภาพเคลื่อนไหวนารูโตะนะครับ อืม เป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆเลยนะนาย เฮ้ย มาม่าหมดเสียแล้วว่ะ อืม คิด คิดจะกินยั่วแล้วหน่อย เนี่ย เราได้คัดลอกรูปมาใช่ไหมครับ เอ้ย อันไหนดีวะ เอาอันแบบเท่ๆ เอา เอา เอานี่ดีกว่า คัดลอกรูป โอเค วาง แปะ ปีดบัตตัมแอคทีเวต โอเคครับ นี่ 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 อ่า นี่ครับ เป็น นี่ครับ มันก็มีอยู่แค่นี้ครับ อ่า แล้วก็ อ่า ไอ้นี่คือ วิ อ่า เดี๋ยวนะแป๊บนึงครับ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเลือก โอเค นี่ครับ ต่อไปก็คือหัวข้อต่อไปเลยครับ หัวข้อที่อะไรก็ได้ครับ แล้วก็เราก็ทำเหมือนเดิมไปทุกๆเฟรมอย่างเงี้ย ทำเหมือนเดิมไปเรื่อยๆครับ มันก็จะได้เหมือนของผมนะครับ อ่า เหมือนของผม อ่ะ เปิด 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 เปิดโชว์ เปิดโชว์ นี่ครับ เห็นไหมครับ รูป อ่า คนทางซ้ายที่อยู่ทางมิกกี้เมาส์นั่นคือ Lawbreaker ที วี นะครับ ไอดอลของผมครับ อ่า โอเคครับ นี่น่ารักไหม นี่ครับ นี่ครับ เป็นอย่างนี้ครับ ทำให้ ทำให้ทุกเฟรมนะครับ มันก็จะได้อย่างแบบนี้ครับผม อันนี้ผมกดเร็วเกินนะครับ ที่มันไปเร็วอะ โอ้ย กดไป โอเคครับ กด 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 โอเค คือว่าจบการนำเสนอ คุณจะเห็นว่าตอน ตอน อ่า เฟรม เฟรมสุดท้ายนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยว แป๊บนึง ไปที่เฟรมสุดท้าย ไปที่เฟรมสุดท้าย เร็ว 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 เฟรมสุดท้ายนะครับ ผมจะเป็นอย่างนี้นะครับ ของผมมักจะทำเป็น เอ่อ ตัวหนังสือการ์ตูน ตัวการ์ตูนที่ว่าอลังการ อลังการ ตัวการ์ตูนสัก สองสามอันนะครับ ดู ดูอันกลางครับ ดูอันกลาง ดูที่ว่ามันวิ่งกันมาครับ เดี๋ยวดู เดี๋ยวดู ได้นังฮาแน่นะ ปึ้ง หัวแตก <laughs> powerpoint โอเคครับ นี่ครับ จบการนำเสนออะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นของผมนะครับ Thank for what อะไรอย่างเงี้ยครับ <laughs> โอเคครับ เอ่อ มันก็มี basic อยู่แค่นี้ครับ ถ้าเกิดใครที่ว่าอยากเอาระดับ advance ใส่เพลง ใส่คำพูด อื้อหือ ไปหาเองเลยครับ ใน Google <laughs> ผมก็ยังไม่เคยทำเลยครับ แต่ว่ารู้ว่ามันใส่ได้ อืม เอ่อ พ่อผมเคยใส่ให้ดูครั้งหนึ่ง โอเคครับ อันนี้ไม่ต้องเซฟนะครับ <laughs> ไม่ต้องเซฟ ไม่ต้องเซฟเลย อ่า นี่คืองานของผมทั้งหมดนะครับ นี่เป็น เอ่อ คือเขาเรียกว่าเซฟแบบ เซฟแบบข้ามขั้น อันนี้คือเซฟของเก่าของเก่าของผมนะครับ เซฟเก่าครับ นี่เป็นไงล่ะ นี่เป็นไง เป็นไง <laughs> เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ สวยใช่ไหมล่ะ เออ โมเยอะไปละ อ่ะ ดูอันต่อไปของผมเลยแล้วกัน อันนี้ก็ไม่แตกต่าง ไม่แตกต่างอะไรกันเลยนะครับ แค่มีอะไรเพิ่มขึ้นมา นี่ครับ เหมือน เหมือนกันเลย แต่ว่านี่เป็นงานที่เก่าๆแล้ว คืออันใหม่ อันใหม่ดีกว่า โอ้โห ดูครับ <laughs> เซล เซลยิงโกโก้ ยิงโกโก้ โกโก้ร้อนเลย <laughs> โอเคครับ จบการนำเสนอเนี่ยครับ มันไม่ค่อยลงรอยเท่าไหร่ นี่คืออันเริ่มต้น อันเริ่มต้นเลย อันเริ่มต้นเลย เริ่มต้น โอเคครับ โปรแกรมกินเกียร์ <laughs> คลิป คลิปนี่หว่า ลบก่อน ลบก่อน คลิปของผม โปรแกรมกินเกียร์ ไปดูในช anel ผมเองนะครับ เดี๋ยวคนอื่นหาว่าจะเป็น เอ่อ คลิปอะไรวะ อะไรอย่างเงี้ยครับ เอา บีบี อ่า ครับ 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 ทักเขาหน่อยครับ แป๊บแป๊บ ทำรายการ <laughs> อะไรเนี่ย ไง อ๋อ ไอ้เก้า ไง ไอ้เก้า อะไรเว็บนี้ไม่ได้เหรอ โอเคครับ งั้นขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ อ๋อ เดี๋ยวครับ อันนี้คุณเข้าใจผิดนะครับ นี่มันคือส่วนประกอบ <laughs> ส่วนประกอบเว้ย แบบนี้ก็ได้เว้ย เออ เอาไปทำดิ เอาไปทำ เอาไปทำ อืม